สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunshine Tarot นะคะ วันนี้พี่หมอจะมาในหัวข้อ Random เกี่ยวกับคนที่ คุณดิวอยู่คุณคบอยู่นะคะ ทำไมเขาถึงไปไปมามาเดี๋ยวเงียบ เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องดูว่าเขาเป็นอะไรของเขานะคะ ก่อนจะมารับชมรับฟังฝากทุกคนช่วยกดติดตามนะคะ กด save กดแชร์ กดหัวใจให้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใครอยากจะ support ของขวัญก็กดของขวัญใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะมาเปิดฟังคำทำนายนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะและนี่เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็เป็นไปได้ ให้ดูเพื่อความบันเทิง อยากได้รับความพลังงานที่ตรง 100% ก็เปิดดวงส่วนตัวกับพี่หมอเท่านั้นนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะ มาดูกันว่าคนที่เงียบหายไปไปมามาเนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ เขาคิดอะไรอยู่กันแน่นะคะ พี่หมอขอเช็คพลังงานนิดหนึ่งนะ ใครที่จะมารับชมรับฟังพี่หมออยู่ณตอนนี้นะคะ พลังงานตรงกับท่านใดเอ่ย ขอ3ใบนะ ว้าว ใบแรกก็ The Emperor นะคะ The Emperor คือพลังงานตรงกับคนเกิดราศีเมษนะ คุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในวงการสังคม การงานของคุณนะคะ หรือเป็นคนที่ ดิวอยู่กับคนต่างชาติต่างภาษาอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะทำงานเกี่ยวกับนักการเมืองการปกครอง คุณดูเหมือนจะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ หรือไม่ก็เป็นตำรวจทหารวิศวกรสถาปนิก หรือทำงานเกี่ยวกับดิวเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะพลังงานราศีเมษนะคะ หรือคนเกิดวันที่ 4 นะคะ นะ แล้วก็ พลังงานตรงกับ3เหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าจะได้ดีก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะ เป็นคนที่พึ่งตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสูงมากนะคะ ลักษณะอาจจะทำงานเกี่ยวกับ โลจิสติกนะคะ export import เนี่ยการนำเข้าส่งออกนะคะ หรือไม่ก็วิศวกรสถาปนิกเหมือนใบแรกเลยเป็นเซลล์เป็นนายหน้าอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับด้าน เกี่ยวกับศาสนาอย่างนี้ก็ได้ด้วย เป็นผู้เผยแพร่ศาสนาหรือเป็นครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ที่มารับชมพี่หมอพลังงานธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือคนที่เกิดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข3หรือเดือน3นะคะ พี่หมอเห็นนะคะ ว้าว10ดาบ10ดาบคือพลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือคนเกิดวันที่10หรือลงท้ายด้วยเลข0นะคะ พี่หมอเห็นว่าคุณอาจจะเหมือนมีความตัดจบในบางสิ่งบางอย่างมานะคะ ความทุกข์ความเสียใจนะที่คุณเจอปัญหาเขาเรียกว่าปัญหาที่มันหนักหนาสาหัสถาโถมเข้ามาตัวคุณ คุณเองเหมือนอยากจะปิดจบ หรือบางทีคนที่เคยแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างมานะตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะออกจากจุดนั้นแล้วนะคะ อยากจะเดินทางชีวิตใหม่ ตัดจบวางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เลือกเดินทางชีวิตใหม่ไปเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเหนื่อยพอแล้วนะอยากจะหาความสุขให้กับตัวเองบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่คุณดิวคุณคุยอยู่นะคะ คนคนนี้ทำไมไปไปมามาหายหายนะคะ ขออภัยนะ ขอพลังงานจงออกมาตรงและแม่นยำนะคะ กับทุกท่านที่เข้ามาชม 100% เนาะ ดูความรู้สึกเขา เขาคิดอะไรอยู่ของเขากันแน่ ว้าว ใบแรก The High Priestess นะคะ พลังงานพี่หมอรู้สึกว่าพลังงานมันความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือรักที่ต้องเลือกนะคะ เป็นอะไรที่มันคาราคาซังอะนะคะ รู้สึกว่าลักษณะ คุณเองหรือเขาเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความอ่อนโยนนะคะ ดูมีเสน่ห์สูงมาก แต่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์อาจจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ตามที่พี่หมอบอกมือที่3มีหลายรูปแบบ ทางด้านครอบครัวเพื่อนฝูงไม่เห็นด้วย หรือไม่กระทั่งก็ชู้สาวก็ได้ด้วยนะคะ ที่มันเป็นความอึดอัดลำบากใจนะ รู้สึกว่าเหมือนอะไรที่เป็นรักที่ต้องเลือกอะหรือรักคนที่มีเจ้าของอยู่นะคะ พลังงานเนี้ยพี่หมอเห็นว่าคนที่เดินทางสายมูที่ขอพรองค์พ่อพิฆเนศพระพรหมพระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเทวี หรือใครที่อาจจะตอนนี้อยากจะตัดจบนิ่งเงียบเหมือนกันหันไปพึ่งพาธรรมะนะด้วยความที่ความสับสนที่เกิดขึ้นในตัวเขานะตอนนี้ที่พี่หมอเห็นนะพลังงานคนเกิดวันจันทร์ได้ด้วยนะคะ ว้าว เด็กถือไม้เท้านะคะ พลังงานธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนู พี่หมอรู้สึกว่าตัวเขาเองน่ะก็อยากจะติดต่อคิดถึง อยากไปต่ออยากจะสานสัมพันธ์ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเหมือน การมุ่งมานะไปที่การศึกษาต่อเรียนต่อต่างประเทศ หรือการวางแผนชีวิตนะทำให้เขาสับสนในชีวิตนิดหนึ่งนะคะ บางทีอาจจะมองการทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ถามว่าที่เขาไปไปมามาเนี่ยเขาเองก็คิดกังวลใจ หนึ่งในนั้นเขาเองก็เสียดายคุณเหมือนกันนะ คิดเลือกยังเลือกไม่ได้อะใจเองก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อกับคุณ ยังคิดถึงยังห่วงหา ยังอยากที่จะติดต่อมา แต่มันติดตรงปัญหาที่เขาคาราคาซังอยู่ณตอนนี้ที่เขายังเหมือนเคลียร์ไม่ได้นะคะนะ Strength แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเขาก็คิดอยู่นะ เวลาที่เขามีปัญหาเขามาคุยกับคุณน่ะเขารู้สึกว่ามันได้พลังคุณมีอิทธิพลต่อตัวเขาเช่นกัน มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณเองเหมือนเอาเขาอยู่สยบเขาอยู่เขาเวลาเขามีปัญหาที่เขามามาหายหายบางทีเขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคำปรึกษานะคุณเป็นคนที่แกร่งสตรองและอดทน เป็นคนที่มีความสามารถนะพลังงานราศีสิงห์นะคะ แล้ว คนที่เขาเงียบๆหายหายไปไปมามานะตามที่พี่หมอบอกนะ บางครั้งที่เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกว่า เวลาเขาคุยกับคุณน่ะเขามีความอบอุ่นใจ คุณเป็นผู้ให้คำแนะนำกับเขาดีมาก นะคะ เขากลัวในอิทธิพลบางสิ่งบางอย่างอ่ะเขากลัวในความ คนเกิดวันที่8ได้ด้วยนะคะ เขากลัวแบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่เขากระทำลงไปอ่ะนะเขากลัวทำให้คุณต้องผิดหวังเสียใจ หรือเขาอาจจะยังไม่อยากจะสูญเสียคุณไป ด้วยความที่เขาอยากจะเคลียร์ปัญหาตรงปัญหาของเขาให้จบให้สิ้นก่อนนะคะ แต่เขาพี่หมอดูแล้วลักษณะเหมือนเขาเองก็น่าจะมาสยบจบอยู่ที่คุณได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องคำพูดปากเสียงการเอาแต่ใจนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ความนิ่งเงียบนะคะ ก็ควรที่จะเรียกว่าอะไรอย่าข่มกันอะไรดวงไม่ข่มกันนะที่เขาให้เกียรติซึ่งกันและกันจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วให้เขาแก้ปัญหาของเขาก่อนนะคะพี่หมอเห็นนะที่เขาเงียบเงียบหายหายเห็นไหมปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเรื่องระยะทางเรื่องหน้าที่การงานความเครียดคู่แข่งหรือพี่หมอเห็นนะสัมพันธ์มือที่สามสัมพันธ์ที่มันยังเลือกไม่ได้นะก็เลยขี้เกียจมีปัญหาไม่อยากจะทะเลาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เลย อยู่ในความสัมพันธ์ที่เงียบๆขอแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเองดีกว่าเพราะเขาคิดว่าปัญหาของเขามันไม่ใช่ปัญหาของคุณเพราะถ้าเกิดว่าคุณรู้พอเกิดเรื่องราวขึ้นมาเขาไม่อยากจะทะเลาะกับคุณไม่อยากจะมีปากเสียงนะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนประคับประคองตรงนี้ไปก่อนให้โอกาสให้เวลากับเขานิดหนึ่งนะคะเพราะพลังงานแล้วดูเหมือนจะสับสนความคิดย้อนแย้งนะคะทัศนคติบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ลงตัวยังไม่ลงล็อกซึ่งกันและกันนะคะบางทีเขากลัวคุณนะคุณทำให้เขากลัวนะเขากลัวบางทีเขาไม่รู้ว่าจะคุยจะเริ่มต้นยังไงจะไปยังไงต่อจะทำยังไงให้ถูกอกถูกใจคุณกลัวพูดผิดกลัวพูดไม่เข้าหูนะคุณมีอิทธิพลต่อเขามากอะนะคะคุณทำให้เขากลัวคุณได้นะคะนะโอ้ย The Sun นะบางทีบางอย่างเขาแบบ กลัวความจริงจะปรากฏเปิดเผยมากกว่านี้นะเขาเลยอยู่แบบนิ่งเงียบไปก่อนขอเคลียร์ปัญหาแบบเงียบๆหรือไม่ก็ขอแบบเริ่มต้นอะไรกับคุณอะ ในทางที่ดีขึ้นไปเลยขอเคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซังก่อนนะไม่อยากเอาปัญหาตรงนั้นมาทะเลาะกันเพราะว่าถ้าเขาจะเริ่มชีวิตใหม่กับคุณนะคะเขาจะเริ่มแบบ ทุกอย่างต้องเคลียร์ต้องจบนะถ้าเขาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาจบนะมีเกณฑ์เปิดตัวคุณนะมีเกณฑ์เปิดตัวกันมีเกณฑ์ไปต่อกันได้ถึงพบทางสว่างนะคะเป็นคู่รักถูกอกถูกใจได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยนะปัญหาคนเกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยเนาะพลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อีกใบหนึ่งเนาะทุกคน ว้าว The World สุดท้ายแล้วก็ต้องวนกลับมาหาคุณนั่นแหละถ้าเขาเคลียร์ปัญหาจบเห็นไหม The World The World แล้วก็ The Sun นะพลังงาน Twin Flame Soulmate เรียกว่า Destiny รักทางไกลได้ด้วยนะปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเหมือนระยะทางเวลาไม่ตรงกันนะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเคลียร์ปัญหาได้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ไปต่อกันได้สูงมีเกณฑ์กันเป็นคู่กันสูงคู่รักทางจิตวิญญาณพลังงานคนเกิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์และพี่หมอรู้สึกว่าเขาเองก็มองอยากให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขา คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นรักเดียวอ่ะนะคะเป็นคนอยากให้เป็นรักเดียวใจเดียวทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณเพราะฉะนั้นให้โอกาสให้เวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เวลาและมันจะเคลียร์ปัญหาได้เห็นไหมคะ7ถ้วยแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะเขาเรียกว่าเลือกถูกก็ถูกเลือกผิดก็ผิดแต่เนี่ยพลังงานคือต้องใช้เวลาในการปรับจูนเข้าหากันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาหายหายเงียบๆก็ปล่อยเขาไปก่อนมันเป็นรักออนไลน์ด้วยนะมันคุยกันทางโซเชียลพี่หมอมาเช็คพลังงานนิดหนึ่งว่าพลังงานตรงกับราศีใดเพราะมันไม่ออกมาเลยเนาะนะคะขอพลังงานไพ่นะคะราศีสิงห์ออกมา confirm ราศีสิงห์นะคะ ราศีตุลค่ะ ราศีกันค่ะ แล้วก็มีราศีมังกรนะคะ พลังงานนี้ถ้าคุณชอบและถูกอกถูกใจ พี่หมอรู้สึกว่าจะได้กลับมาติดต่อสื่อสารกันต่อแล้วเขาเลือกคุณนะคะ ขอให้คุณสมหวังสำเร็จในรักครั้งนี้